สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายโฮมก็มาบ้านนะคะเช้านี้ยายโฮมก็มาทำบุญใส่บาตรนะคะ วันพระค่ะ อาจจะพาไปเบิ่งประเพณีบ้านเฮานะจ้า อันนี้ อันนี้พ่อออกค่ำนะคะ อันนี้พ่อออกค่ำอุ้ยอ้วนท้วนเนาะ ไปเบิ่งเอาไปเบิ่งในครัวก่อนนะคะ สวัสดีจ้าแม่ครัว อันนี้แพทย์แผนกครัวเฮาเด้อค่ะ อันนี้เพิ่นกับข้าวสิยกไปให้พระเด้อค่ะ เดี๋ยวผมพามาเบิ่งบรรยากาศบ้านๆยายโฮมนะจ้า อันนี้ค่ะแป้ง
แมน
ฮะ จ้าท่านมาพัก เข้าหยุดอันสองเดือนไหมเดือนเกือบสองเดือนพุ่นละก็สิได้อยู่โดนอยู่บ้านอยู่เป็นเดือนสองเดือนพุ่นละแม่นเขาซ้อมไหมนะ
แล้วว่าอะไร
นี่ครับเฮาก็จะยกไปถวายพระแต่ว่าตอนนี้วันถึงขั้นตอนนะคะเดี๋ยวผมพามาเบิ่งบรรยากาศในครัวสิอันนี้ค่ะแม่ครัวค่ะแม่ครัวประจำของเรานะคะ คุณแม่ครัวแม่วัดเรานี่แหละค่ะแม่น้อยไปใส่คือว่าเห็น
น้อยไม่มาค่ะ
อืมแล้วมีหลานน้อยเดี๋ยวไปถ่ายหม่องเพิ่นนั่นทางในกันบัดนี่ค่ะบรรยากาศทำบุญนะคะอยู่ห้องกับมายามมื้อเช้าเด้อค่ะ มาใส่บาตรเดี๋ยวจะห้องไหว้พระนำเพิ่นก็ได้ค่ะอยู่ห้องบ้านแต่ว่าตอนนี้บ้านเดี๋ยวใส่บาตรนะคะเฮียนเจ้าห้องก็อยู่ติดใกล้ๆวัดนี่ล่ะจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศวันพระนะคะ วันพระใหญ่ อันนี้เป็นเป็นประเพณีบ้านเฮาแล้วค่ะ เดี๋ยวยายโฮมไปไหว้พระก็ได้ค่ะ ขอเวลาแป๊บหนึ่งค่ะให้ชมบรรยากาศด้วยจ้า บรรยากาศบ้านเฮาค่ะแค่น้อยปกติใส่บาตรนะคะ ตอนนี้ยังบ้านใส่บาตรนะคะ เอาพามาชมบรรยากาศบ้านบ้านเฮาด้วยจ้า มาเด้อสายบุญนะคะ มาทำบุญด้วยกันนะคะ สายบุญนะคะ สายบุญจ้า อันนี้เป็นบรรยากาศบ้านยายโฮมนะคะ
พุ ทธา วติจากมัสนิวสุธารุณันตังเม พุเสนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตตัสภวตุเตชยมังคลานิ
เอาใครอยากออกกล้องเด้อ
หา ทิทิพุชเก
ใครอยากออกกล้องนะคะ
นะสุภาปหา
ออกทั่วโลกแล้วค่ะเดี๋ยวออกทั่วโลกแล้วค่ะ
ทังธรรมังวิสุทธิทุติเมธิปัต ติคา
อันนี้เป็นบ้านยายโฮมนะจ๊ะประเพณีทำบุญนะคะ
นังยา พระเท
วันพระใหญ่
วิธินาชิตวามุนินโท
วันพระวันพระนะคะ
ตันเต ตัสสะภว ตุเตชยมังคลานิเยตาปิพุทธชยมังคลา
ผู้ใดมีข้าวต้มขนมกับมาใส่นะจ้า
คาถาโย
อันนี้ขั้นตอนใส่บาตรนะคะ
วา จโนทิมทิเนสารเตมะทัง นะเม
มื้อนี้เป็นวันพระใหญ่ธรรมดานะจ้าวันพระใหญ่นะคะ
ตัง สวา
จะสั่นจะสั่น <laughs> ใช่อย่างนั้นถือก
มหาการุณิโก นาโถติตา
<coughs> ได้ออกทั่วโลกด้วยนี่ <laughs>
บุเรตวา
โดนๆสิมาเก็บบรรยากาศ
ปา รมีสัพพะ
บุญบ้านเฮาเทื่อหนึ่งด้วยค่ะคุณแม่ค่ะ
ปะ โก
เอฟ ซีเอฟ
สัมโพ
ซีนะคะโยมไทยเบิ้งนะค่ะมาอยู่บ้านก็มาใส่บาตรทำบุญนะคะ
ธิมุตตมังเย นะสัจวัตเทนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามุ
<coughs> เอามาเตะเหิง
สัก ยานัง
ว้ายมาเตะเหิงกินฮอดเด้อ
ทิวัต โนเอ
พูดจนบ่เฒ่าเนาะ
วัง วังวิชโย มิชยังสุชยมังคะเลอปาราชิปปันลังเกสีเส
<coughs> สวยค่ะ
โต
สวยค่ะ
อภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัมปะโตภโมชติสุนัง
<coughs>
ตังสุมังคลังสุปปาตังสุโหกิตังสุขัง
สายบุญนะคะ สายบุญจ้า
สุโมโห กายกรรมังวาจากรรมังปะทะขินังปัง
สวัสดีคุณนายอันนี้มาจากสายนอกหมดนะจ้านี่ว่าธรรมดานะคะ
กินังมโน กัมมังป ณิทิเต
เจ้าของร้านอาหารต่างประเทศผมนะคะมาทำบุญจ้า
ปะทา ปะทาคินานิกต
อันนี้สายบุญนะจ้า
วา ลดพันตาเต
มาจากต่างประเทศผมนะคะ
ปาทาคิเน
อีกเป็นเดือนผลละ มาพักไหมอีก มาพักกันเพิ่นปิดวงแหม อ่าเบิ่งบรรยากาศนะจ้าผู้ใดอยากมาทำบุญนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสายบุญนะคะ บรรยากาศบุญบ้านเราค่ะ เมื่อนี้เป็นวันพระ วันพระใหญ่ของเรานะคะ นี่แหละค่ะยายยายโฮมก็ เมื่อไหร่บ่ได้ไปวงยายอยู่บ้านยายโฮมก็สิมาทำบุญมาเขา วัดจำพรรษานะคะถ้าบ่ได้ไปไสยายโฮมก็สิมาจำพรรษานำเพิ่นนะคะ บรรยากาศทำบุญบ้านเรานะจ๊ะ อันนี้คุณนายนาค่ะเจ้าของร้านอาหารต่างประเทศนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะขอให้ร่ำรวยนะคะ ผู้ใดมีข้าวต้มขนมก็ใส่ไปเด้อจ้า เจ๊โฮมก็บ่ทันได้ใส่ค่ะเจ๊โฮมคาถ่ายคลิปอยู่ค่ะ